กองทัพไทยเดินหน้าสร้างความแข็งแกร่งด้านการป้องกันประเทศด้วยการเสริมกำลังปืนใหญ่อัตราจรขนาด 155 มิลลิเมตรที่ผลิตขึ้นเองภายในประเทศ ซึ่งถือเป็นการพัฒนาครั้งสำคัญในอุตสาหกรรมอาวุธยุทโธปกรณ์ไทย ความสามารถของปืนใหญ่รุ่นนี้โดดเด่นตรงที่สามารถยิงได้ต่อเนื่องถึง 6 นัดต่อนาทีและมีระยะยิงไกลมากกว่า 40 กิโลเมตร นับว่าเพียงพอในการตอบโต้ภัยคุกคามที่มาจากประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับกรณีที่เคยถูกทดสอบยิงจริงและสามารถทำลายระบบจรวดหลายลำกล้อง BM-21 ของกัมพูชาได้อย่างแม่นยำทำให้ถูกจับตามองว่าเป็นขุมกำลังใหม่ที่จะพลิกสมดุลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การพัฒนาอาวุธชนิดนี้ภายในประเทศยังสะท้อนถึงความสามารถทางวิศวกรรมและเทคโนโลยีของไทยที่ก้าวหน้าไปอีกขั้นการลดการพึ่งพาการนำเข้าไม่เพียงช่วยให้กองทัพไทยมีความยืดหยุ่นสูงขึ้น แต่ยังช่วยสร้างความมั่นใจว่าประเทศสามารถดูแลอธิปไตยของตนเองได้อย่างมั่นคงและต่อเนื่อง ในเชิงยุทธศาสตร์ปืนใหญ่ 155 มิลลิเมตรอัตราจรถูกออกแบบให้เหมาะสมกับการรบสมัยใหม่ที่เน้นความรวดเร็ว คล่องตัวและความแม่นยำสูงการติดตั้งระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัยช่วยให้การเล็งเป้าและการคำนวณวิถีกระสุนมีความแม่นยำมากกว่าระบบรุ่นเก่า ลดความเสี่ยงในการยิงพลาดและเพิ่มประสิทธิภาพการใช้กระสุนแต่ละนัดให้เกิดผลสูงสุด เมื่อเปรียบเทียบกับระบบ BM-21 ของกัมพูชาที่มีการยิงจรวดหลายลำกล้องแม้จะมีความหนาแน่นขององค์การยิง แต่กลับเสียเปรียบด้านความแม่นยำและระยะยิงปืนใหญ่อัตราจรของไทยจึงสร้างความได้เปรียบเชิงรบที่สำคัญ สามารถโจมตีเป้าหมายได้จากระยะไกลก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามจะเข้าถึงแนวหน้า ปฏิบัติการเสริมกำลังครั้งนี้ยังส่งผลต่อการรับรู้ของประชาชนและนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคง ซึ่งมองว่าการที่ไทยสามารถผลิตอาวุธหลักด้วยตนเองเป็นการยกระดับความมั่นใจในศักยภาพของชาติการที่ปืนใหญ่ 155 มิลลิเมตรสามารถยิงถล่มและทำลาย BM-21 ได้สำเร็จในสนามทดสอบถือเป็นการพิสูจน์ที่จับต้องได้ว่าประสิทธิภาพของอาวุธไทยไม่ด้อยกว่าของนำเข้า สิ่งนี้ยังช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์ของกองทัพในเวทีระหว่างประเทศว่าสามารถยืนอยู่บนขาของตนเองและมีความพร้อมต่อการป้องกันภัยทุกรูปแบบการสร้างนวัตกรรมด้านยุทโธปกรณ์ยังเป็นการผลักดันให้เกิดการวิจัยและพัฒนาในประเทศมากขึ้น เปิดโอกาสให้ผู้เชี่ยวชาญวิศวกรและนักออกแบบไทยได้เข้ามามีบทบาทในการสร้างผลงานที่สำคัญต่อความมั่นคงของชาติ อีกมิติที่น่าสนใจคือผลทางเศรษฐกิจ การผลิตปืนใหญ่อัตราจรภายในประเทศไม่เพียงลดต้นทุนการจัดซื้อจากต่างประเทศ แต่ยังเป็นการหมุนเวียนเม็ดเงินภายในประเทศเกิดการสร้างงานการพัฒนาฝีมือแรงงานและการต่อยอดไปสู่อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้อง เช่นโลหะวิศวกรรมระบบอิเล็กทรอนิกส์และเทคโนโลยีการสื่อสารก่อให้เกิดการพึ่งพาตนเองทั้งในด้านความมั่นคงและเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน การมีสายการผลิตที่มั่นคงยังทำให้ไทยมีศักยภาพในการเป็นผู้ส่งออกอาวุธยุทโธปกรณ์ในอนาคต หากสามารถรักษามาตรฐานและสร้างความน่าเชื่อถือได้มากพอ ในเชิงการเมืองระหว่างประเทศการที่ไทยพัฒนาปืนใหญ่ 155 มิลลิเมตรที่ใช้งานได้จริงและพิสูจน์แล้วว่าเหนือกว่า BM-21 ของกัมพูชาก็เป็นการส่งสัญญาณทางอ้อมไปยังประเทศเพื่อนบ้านว่าไทยมีความพร้อมในการป้องกันและตอบโต้การรุกรานทุกรูปแบบ ซึ่งถือเป็นการป้องปรามเชิงจิตวิทยาที่สำคัญ การเสริมกำลังในลักษณะนี้แม้ไม่ใช่การประกาศเชิงรุกแต่ก็ช่วยรักษาสมดุลแห่งอำนาจในภูมิภาคให้ยังคงมั่นคง ไม่เอียงไปข้างใดข้างหนึ่งจนเกินไป นอกจากนี้ยังช่วยให้ไทยสามารถยืนหยัดต่อรองในกรณีที่เกิดวิกฤตความขัดแย้งบริเวณชายแดน เพราะมีอาวุธที่ทรงประสิทธิภาพรองรับ ประชาชนในพื้นที่ชายแดนเองก็ได้รับอานิสงส์เชิงจิตใจจากการที่กองทัพเสริมกำลังด้วยปืนใหญ่รุ่นใหม่เพราะทำให้รู้สึกมั่นใจมากขึ้นว่าหากเกิดสถานการณ์ความไม่สงบ กองทัพจะสามารถปกป้องพวกเขาได้จริง การแสดงแสนยานุภาพด้วยการซ้อมรบหรือการโชว์ศักยภาพของปืนใหญ่อัตราจร 155 มิลลิเมตร ยังเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ทหารและประชาชนในวงกว้าง นับเป็นการย้ำเตือนว่ากองทัพยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่องและพร้อมเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆอยู่เสมอ เมื่อมองในภาพรวมการพัฒนาปืนใหญ่อัตราจร 155 มิลลิเมตร ถือเป็นหมุดหมายสำคัญของกองทัพไทยในการก้าวสู่ยุคใหม่แห่งการป้องกันประเทศ ความสามารถในการผลิตเองและพิสูจน์ประสิทธิภาพได้จริงไม่เพียงสร้างความได้เปรียบในสนามรบ แต่ยังช่วยให้ไทยก้าวสู่การเป็นชาติที่พึ่งพาตนเองได้ทั้งในด้านความมั่นคง เศรษฐกิจและการเมืองระหว่างประเทศ นับว่าเป็นอีกก้าวที่สำคัญขององค์การรักษาเอกราชและความสงบสุขของชาติในระยะยาว